สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist กันอีกครั้งนะครับมือใหม่หัดเขียนนิยาย ในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องการปิดเรื่องนิยายนะครับ ผมเห็นมีคนโพสต์อยู่ว่าเอ๊ะ เป็นนิยายเรื่องแรกเขียนมาแล้วเนี่ยเราจะ จบแล้วเนี่ยปิดเรื่องเลยไหมกดปิดเรื่องเลยไหมอย่านะครับอย่าพึ่งนะฮะ เราต้องดูอย่างนี้ก่อนนะครับการปิดเรื่องนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับการปิดเรื่องเนี่ย จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเพิ่มตอนเลยฮะ ตอนอะไรต่างๆที่เราจะเพิ่มต่อไปนี้ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ ทีนี้แล้วมันเป็นยังไงนะครับพอเพิ่มตอนไม่ได้เนี่ย การแสดงผลนะฮะ การแสดงผลที่นิยายอัปเดตใหม่เนี่ย มันก็จะไม่มีนะครับพอมันไม่มีตรงนั้นเนี่ยคนก็จะไม่เห็นนิยายเรา นะฮะนิยายที่เราเขียนออนไลน์เนี่ย มันไม่เหมือนกับหนังสือนะครับที่อยู่ตามร้านหนังสือเพราะว่ามันถึงแม้ว่าเอ้ยเขาจะไม่โฆษณาแต่ว่าหนังสือเราก็ยังอยู่ที่เชลฟ์นะครับคนสามารถเข้าไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าในลักษณะที่เป็น eBook หรือว่านิยายของเราที่ออนไลน์เนี่ย ถ้า ไม่มีการแสดงผลนะครับในจุดที่เขามองเห็นได้เขาก็คือไม่เห็นนะครับมีนิยายเราอยู่นะฮะมันก็เหมือนไม่มีในโลกนะครับฉะนั้นการที่เรากดปิดไปนะครับสิ่งแรกนะครับที่เกิดขึ้นก็คือ ยอดขายลดลงครับนะยอดขายลดลงแน่นอนนะครับใครเป็นเรื่องปกตินะครับคนที่เขียนนิยายนะฮะขายเนี่ยเขาจะรู้กันว่าเวลาจบแล้วเนี่ยยอดขายจะลดลงเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราอัพทีๆนะครับอัพทุกวันเนี่ยทำให้มีคนติดตามมาเรื่อยๆใช่ไหมครับคือการที่เราอัพเนี่ยมันมีคน ที่เห็นนิยายเราแสดงผลในหน้าแรก ของการค้นหาเนี่ยว่ามีนิยายอัปเดตใหม่ แต่นี้พอเราไม่จบไปแล้วนะครับมันไม่มีการอัปเดตนะครับมันก็จะยอดขายลดลงครับทีนี้ก็ ถามว่าเฮ้ยเราปิดไปทำไมนะฮะคือการปิดนิยายกดเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่านิยายนั้นเนี่ย มันดูแล้วเนี่ยฮะมันไม่สามารถที่จะใส่ลิงก์อะไรได้เนี่ย นะฮะก็ปิดได้อย่างเช่น Fiction Lock นะครับก็คือสามารถปิดเล่มได้นะกดปิดเล่มนะครับพอกดปิดเล่มเราจะสามารถที่จะลดราคานะครับทั้งแพ็กเกจนะฮะได้นะฮะอันนี้เป็นข้อกำหนดของเขาแต่ถ้าเกิดว่าในที่ที่อื่นเนี่ย ผมว่าเก็บไว้ดีกว่านะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใส่ลิงก์ได้นะฮะใส่ลิงก์ได้หมายความว่าเฮ้ยเวลาเราเปลี่ยนนะครับจากแพลตฟอร์มเนี้ย ไปทำเป็น eBook นะฮะเราก็โฆษณานะครับใส่ลิงก์เข้าไปนะฮะเราก็โฆษณา ใส่เข้าไปเป็นตอนตอนหนึ่งเพิ่มขึ้นไปปุ๊บนะฮะสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือว่าอ่ะคนก็จะเห็นนิยายแล้วอ๋อมีการอัปเดตนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่าน2ก็คือว่าไอ้คนที่อยู่ใน list นะฮะที่แบบติดตามเรามาเนี่ยพอเห็นปุ๊บตอนใหม่เอาคลิกมาดูเป็นอะไรอ๋อมี eBook แล้วนะถ้าสนใจเขาก็จะไปนะครับโดยเฉพาะวิธีการเนี่ยถามว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะให้คนเก่านะครับ ที่อ่านนิยายของเราจบแล้วเนี่ยไปซื้อ eBook ของเรานะฮะ ผมได้วิธีการว่าคือเขาแนะนำว่า ให้เขียนตอนพิเศษเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือมีตอนพิเศษเพิ่มเข้าไปในนั้นฉะนั้นคนที่ติดตามนิยายของเรานะครับนะฮะเขาก็จะตามไปซื้อนะฮะเล่มนั้นเพื่อที่จะเอาตอนพิเศษนะ ที่เราเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับนะฮะให้มันนะฮะให้เขาได้อ่านให้เขาได้สะสมประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนที่ติดตามได้อ่านนิยายของเราจริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเรา เขียนนิยายเรื่องอื่นๆนะครับเราอยากจะให้ คนที่ติดตามผลงานของเราเนี่ย มาติดตามเรื่องใหม่อีกเราก็ใส่เข้าไปเป็นตอนใหม่นะครับเราก็เขียนโฆษณาไปแล้วก็ใส่ลิงก์ไปให้เขานะครับนะฮะทีนี้เราก็สามารถจะ transfer นะครับการเคลื่อนย้ายจากคนที่นักอ่านเดิมนะครับนะให้เข้ามานะฮะอ่านนิยายเรื่องใหม่เรานะครับนะยอดวิวก็จะเพิ่มเร็วขึ้นนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรจากการกดปิดนิยายอย่ากดเด็ดขาดนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ